การศึกษาค้นคว้าที่สำคัญและจำเป็นอย่างแรกคือการศึกษาทางแนวลึก อันได้แก่การฝึกฝนค้นคว้าวิชาเฉพาะของแต่ละคน ให้เชี่ยวชาญชำนาญแตกฉานลึกซึ้ง และพัฒนาก้าวหน้า พร้อมกันนั้นในฐานะนักปฏิบัติซึ่งจะต้องทำงานและแก้ปัญหาต่างๆร่วมกับผู้อื่นฝ่ายอื่นอยู่เป็นปกติ ทุกคนจำเป็นต้องศึกษาทางแนวกว้างควบคู่กันไปด้วย การศึกษาตามแนวกว้างนี้หมายถึง การศึกษาให้รู้ให้ทราบถึงวิทยาการสาขาอื่นๆตลอดจนความรู้รอบตัวเกี่ยวกับสภาวะและวิวัฒนาการของบ้านเมืองและสังคมในทุกแง่มุม เพื่อช่วยให้มองเห็นให้เข้าใจปัญหาต่างๆอย่างชัดเจนถูกถ้วน และสามารถนำวิชาการด้านของตนประสานเข้ากับวิชาด้านอื่นๆได้ โดยสอดคล้องถูกต้องและเหมาะสม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ เรือหลวงหรือเรือรบแห่งราชนาวีของเรานั้นออกเดินเรือผลัดเปลี่ยนกันทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลาค่ะ และบนเรือหลวงเหล่านั้นก็มีเราทหารเรือร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ต่างๆประกอบกัน และในวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้นในการทำหน้าที่ต่างๆขณะออกเดินเรือ กับสารคดีตอนที่ชื่อว่าชีวิตและหน้าที่บนเรือหลวง ซึ่งจะนำเสนอเป็น2ตอนด้วยกัน และในวันนี้ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมเป็นตอนแรกได้เลยค่ะ
เห็นไฟหนึ่งดวงทางหัวเรือซ้ายประมาณ4 ไฟระยะไกล
เรือหลวงคือเรือรบในราชนาวีไทย คำว่าเรือหลวงใช้นำหน้าชื่อเรือรบทุกลำที่ได้รับพระราชทานชื่อ เดิมเรือเหล่านี้ใช้คำนำหน้าว่าเรือรบหลวง เช่นเรือรบหลวงพระล่วง ซึ่งเป็นเรือที่สั่งซื้อมาจากประเทศอังกฤษจากเงินที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานราชทรัพย์ส่วนพระองค์และข้าราชการประชาชนร่วมกันบริจาค และนำกลับมายังประเทศไทย โดยพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นใช้คำว่าเรือหลวงเรียกนำหน้าชื่อเรือในปัจจุบันเช่นเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นต้น เรือหลวงออกทะเลพาเหล่าทหารเรือทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยรักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล บางครั้งเป็นเวลาหลายวันหรือนานนับเดือน การทำหน้าที่บนเรือหลวงในแต่ละลำนั้นมีความแตกต่างกันอยู่บ้างตามประเภทของเรือ แต่ตำแหน่งหลักโดยทั่วไปจะไม่ต่างกัน และเราจะขอนำเสนอชีวิตและหน้าที่บนเรือหลวงดังต่อไปนี้ นี่คือการแสดงความเคารพเมื่อผู้บังคับการเรือก้าวขึ้นเรือ บัดนี้เป็นเวลาที่เรือหลวงพร้อมที่จะเดินทางออกจากท่า เพื่อปฏิบัติภารกิจที่ทางหน่วยเหนือได้มอบหมายแล้ว
การทางเรือฟริเกต ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ สิ่งสำคัญหลักๆก็คือเรื่องของการ พูดง่ายว่าการโชว์หรือการแสดงออกของเรือและก็ของกำลังพลของเรือนะครับ เท่าที่ผู้การทราบเนี่ยการไปครั้งนี้เนี่ย
ตำแหน่งผู้บังคับการเรือบนเรือหลวง ภาษาอังกฤษเรียกว่า Commanding Officer หรือ CO แต่ผู้คนทั่วไปจะคุ้นเคยกับคำว่ากัปตันมากกว่า
เตรียมออกเรือ เตรียมออกเรือ
สำหรับเรือหลวงแล้ว ผู้บังคับการเรือหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าผู้การ ถือเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในเรือ เป็นผู้ที่จะคอยกำหนดแนวทางการปฏิบัติทั้งหมดให้กับกำลังพลของเรือที่เรียกว่าประจำเรือ
480 หลา
เสือขวา15แล้ว
ครับระยะทางหน้า 1,000 หลาถึงจุดเปลี่ยนเข็มเข็มใหม่254ครับที่เรือปลอดภัย
เชิงขวา10 หลาครับ
เนื่องจากกองทัพเรือนั้นมีเรือหลายขนาดหลายประเภท ผู้บังคับการเรือจึงมีตั้งแต่ชั้นยศเรือเอกไปจนถึงนาวาเอก ซึ่งแม้ว่าจะมีตำแหน่งเหมือนกัน แต่ความรับผิดชอบก็แตกต่างกันอย่างมากทีเดียว
ระวังเข็มตรง
ผู้บังคับการเรือตรวจการใกล้ฝั่งมีชั้นยศเพียงแค่เรือเอก รับผิดชอบภารกิจลาดตระเวนพื้นที่บริเวณใกล้ฝั่ง ควบคุมและจับกุมการกระทำผิดกฎหมายในทะเล แต่ผู้บังคับการเรือฟริเกตจะต้องรับผิดชอบต่อภารกิจคุ้มกันกระบวนเรือ คุ้มครองเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ หรือควบคุมทะเลในพื้นที่กำหนด จึงต้องใช้นายทหารระดับชั้นยศนาวาเอกเป็นต้น ถึงแม้ว่าหน้าที่รับผิดชอบต่อภารกิจจะแตกต่างกัน แต่หน้าที่ความรับผิดชอบต่อเรือนั้นไม่แตกต่างกัน นั่นคือการควบคุมดูแลความปลอดภัยของเรือและประจำเรือ ทั้งในยามที่เรือจอดและเรือเดิน รับผิดชอบต่อการปฏิบัติตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยเหนือ
ตรวจจับเป้าข้าศึกได้
ควบคุมสั่งการทางยุทธวิธี และใช้อาวุธตามแต่สถานการณ์
270
ตำแหน่งผู้บังคับการเรือหลวงนั้น เป็นตำแหน่งที่เป็นที่หมายปองสูงสุดของนายทหารพรรคนาวินทุกนาย เมื่อได้เป็นแล้วก็จะได้รับการประดับเครื่องหมายผู้บังคับการเรืออยู่เหนือกระเป๋าเสื้อด้านซ้าย เป็นเกียรติยศแก่ตนเอง
เป็นหนึ่งเส้นหกคน
คำสั่งจากต้นเรือให้ผู้ที่ทำหน้าที่อยู่กับเชือกต่างๆของเรือ เพื่อให้เรือออกจากท่าเรือโดยปลอดภัย หน้าที่การสั่งเชือกในขณะเรือออกและจอดเรือ เป็นเพียงหนึ่งในหน้าที่มากมายของต้นเรือ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอันดับสองต่อจากผู้บังคับการเรือ
พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอัภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทางทหารฟ้า เลิก เลิก
งานของต้นเรือนั้นเป็นการนำนโยบายของผู้บังคับการเรือมาใช้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม
จ่าเอกสราวุธทองเกี้ยงช่างเรดาร์หัวหน้าเวรทำความสะอาดช่องทางเดินเวรจำนวน2นายคน2นายทำความสะอาดเรียบร้อย
ซึ่งโดยมากแล้วจะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ของกำลังพลทุกเรื่องที่เกี่ยวกับทุกสุขของกำลังพล
โต๊ะเนี่ย พอหลังจากที่ทานอาหารเสร็จเช็ดทุกครั้งนะ จะได้ไม่มีเชื้อโรคอะไร พวกยาเนี่ย เอามาใส่ให้พร้อมที่เวลากำลังพลเกิดเจ็บป่วยอะไรจะได้หยิบกินได้เลยนะ
ต้นเรือจะต้องเป็นผู้ดูแลทั้งเรื่องกินอยู่หลับนอนสุขภาพของประจำเรือ ความสะอาดของเรือความสะดวกสบายต่างๆภายในเรือ ถ้าเปรียบเรือเป็นบ้านผู้การก็คือพ่อบ้านและต้นเรือก็คือแม่บ้านนั่นเอง
อันนี้มันล็อกเสียนี่ เดี๋ยวยังไงทางแผนกช่างกลให้เจ้าหน้าที่มาดูนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรือมันโคลงมากๆเนี่ยมันอาจจะเสียกับแผงสวิตช์บอร์ดตรงนี้ได้
ซ้าย270
ซ้ายเข็ม270
เรดาร์ตรวจสอบเรือช่องเกาะคาม
เรดาร์ตรวจสอบเรือที่ช่องเกาะคาม
สิ้นสุดการสั่งการในการควบคุมเรือของผู้บังคับการเรือ ก็จะเป็นหน้าที่ของต้นหนหรือ Navigation Officer ที่จะต้องรับช่วงต่อในการนำเรือต่อจากผู้บังคับการเรือ
คุณไฟ
ในการเดินเรือในร่องน้ำ จนกว่าเรือจะพ้นร่องน้ำ
เรดาร์ตรวจสอบเป้าที่วิ่งในช่องเกาะคาม
ต้นหนมีหน้าที่ในการขีดเข็มหรือกำหนดเส้นทางเดินเรือตามที่ผู้บังคับการเรือได้ตัดสินใจว่าจะใช้เส้นทางไหนความเร็วเท่าไร เรือจะไปถึงที่หมายในเวลาใด เมื่อได้เส้นทางแล้วก็จะนำไปพลอตลงบนแผนที่เดินเรือ เพื่อให้นายทหารยามพักนาวินเรือเดินในผลัดต่างๆได้นำไปใช้ในการเดินเรือ
เดินหน้าสองเครื่อง
ต้นหนนำเรือไปวางตัวทางทิศตะวันตก10 ไมล์จากแท่นบงกช
ทราบนำเรือไปวางตัวทางทิศตะวันตกระยะ10 ไมล์จากแท่นมงกต sector ขวาตรวจสอบความปลอดภัยทางกาบขวา
ในเวลาเรือเดินนั้นผู้บังคับการเรือหรือต้นหนจะไม่สามารถนำเรือได้ตลอดเวลา ดังนั้นต้องมีนายทหารสัญญาบัตรที่ทำหน้าที่สับเปลี่ยนการนำเรือไปตามช่วงเวลาต่างๆซึ่งมีชื่อเรียกว่า นายทหารยามพักนาวินเรือเดินหรือเรียกสั้นๆว่า นายทหารยามเรือเดิน โดยจัดจากนายทหารสัญญาบัตรพักนาวินที่จบการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือมาประจำหน้าที่ เช่นเดียวกับในห้องควบคุมเครื่องจักรที่จะต้องมีนายทหารยามพักครินเรือเดินทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันควบคุมดูแลเครื่องกลเครื่องจักรต่างๆให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนายทหารที่จัดเป็นนายทหารยามพักครินเรือเดินนั้นจะจัดจากรองต้นกล นายช่างกลและสรั่งกล ซึ่งเป็นนายทหารพักคริน สำหรับเรือใหญ่ระดับเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์อย่างเรือหลวงจักรีนฤเบศรและเรือฟริเกตจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งนายทหารยุทธการ ที่ทำหน้าที่อำนวยการรบและควบคุมการปฏิบัติทางยุทธการของเรือ ให้คำแนะนำอันเป็นประโยชน์กับผู้บังคับการเรือ เพื่อให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เราออกมาจากท่าเรือแหลมเทียนครับ
และนำมาซึ่งชัยชนะ
เรามาจาก
โดยผ่านการคิดจากนายทหารยุทธการ ซึ่งสำเร็จการศึกษามาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือมาแล้ว
ต้องสามารถทำการสืบทราบได้นะครับตั้งแต่ด้วยเรดาร์แล้วก็ด้วย visual นะครับ ด้วยสายตา
เมื่อเรือหลวงแล่นไปในกลางทะเลแม้จะอยู่โดดเดี่ยวแต่เรือหลวงจะต้องดำรงการติดต่อสื่อสารระหว่างเรือกับหน่วยเหนืออยู่ตลอดเวลา ซึ่งบนเรือก็มีนายทหารสื่อสารเป็นผู้ควบคุมการสื่อสารของเรือทั้งหมด
70 8 ตอบ
ทราบได้
โท70ลดความเร็วลงเหลือ1 โนอตครับโท70จะทำการรับเฮลิคอปเตอร์ครับ ในอีกประมาณ 5-10 นาทีที่จะถึงนี้ครับจะใช้เกียร์
ขอให้ทุกสถานีนำเรือ
การติดต่อสื่อสารระหว่างเรือ
เรือประมง
อากาศยานและหน่วยบกนั้น
ระมัดระวังด้วยเปลี่ยน
มีการใช้ทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นวิทยุสื่อสาร มีแม้กระทั่งระบบการควบคุมบังคับบัญชาแบบทางไกล เมื่อมีสถานการณ์ที่สำคัญ แม้อยู่ไกลข้ามทวีปก็สามารถติดต่อสื่อสารกลับมายังส่วนบัญชาการได้ แต่วิธีการติดต่อสื่อสารแบบอย่างสัญญาณธงสัญญาณไฟก็ยังมีการใช้งานอยู่ในปัจจุบันเนื่องจากเป็นการสื่อสารที่เชื่อถือได้ ดังนั้นนายทหารสื่อสารจึงต้องมีความรอบรู้ทั้งในเรื่องเทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่ และต้องมีความจำดีเพื่อที่จะจำรหัสแทนสัญญาณธงและสัญญาณไฟเพื่อถอดความได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน
372เตรียมรบกลับซ้าย ผมหัน090
อาวุธและระบบอำนวยการรบคือองค์ประกอบอันสำคัญที่บ่งบอกถึงศักยภาพทางการรบของเรือลำนั้นๆ
372เห็นที่หมายแล้ว ลูกปืน30 นัดบรรจุ
นายทหารการอาวุธ เป็นตำแหน่งที่รับผิดชอบในการดูแลและใช้อาวุธทั้งหมดของเรือแต่ละลำ เรือที่มีระบบอาวุธปล่อยนำวิถีระบบควบคุมการยิงจนถึงเรือที่มีระบบอาวุธหลากมิติในการรบ ก็จะมีตำแหน่งนายทหารควบคุมตามประเภทของอาวุธนั้นๆเช่นต้นปืน ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับปืนและเครื่องกระสุนทุกชนิดเช่นปืนพกปืนกลปืนใหญ่เรือ นายทหารอาวุธนำวิถีดูแลรับผิดชอบอาวุธปล่อยนำวิถีและตัวแท่นปล่อย นายทหารปราบเรือดำน้ำดูแลรับผิดชอบตอร์ปิโดและโซน่าซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการตรวจจับเรือดำน้ำนอกจากนี้
TTC ติดตามเป้าด้วย ram track
ในเรือที่มีระบบอาวุธอันทันสมัยที่มีระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้อง ยังมีแผนกไฟฟ้าอาวุธในการซ่อมทำอาวุธเหล่านั้น ซึ่งมีนายทหารไฟฟ้าอาวุธเป็นหัวหน้าแผนก
TTC ติดตามเป้าในแบริ่ง170 ระยะ 15 ไมล์ด้วย ram track เรียบร้อย
สำหรับเรือหลวงที่ทำหน้าที่รักษากฎหมายในทะเล ทำหน้าที่ตรวจค้นจับกุมสิ่งผิดกฎหมายต่างๆในทะเล การจัดชุดเข้าตรวจค้นจับกุมต้นปืนจะเป็นหัวหน้าชุดในการปฏิบัติดังกล่าวด้วย หน้าที่ที่สำคัญอันเกี่ยวกับปากท้องและความเป็นอยู่ของกำลังพลประจำเรือ เป็นหน้าที่ของนายทหารพลาธิการ ผู้ที่ต้องคอยบริการจัดการทรัพยากรต่างๆภายในเรือทั้งเรื่องเสบียงอาหารอะไหล่ในการซ่อมทำอุปกรณ์ต่างๆและการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยง นายทหารพลาธิการจะต้องบริหารเสบียงให้มีพอเพียงกับกำลังพลทั้งหมดทั้งในยามเรือเดินและเรือจอด ต้องควบคุมการประกอบอาหารให้ถูกสุขลักษณะ มีคุณค่าทางโภชนาการและถูกปากประจำเรือ
เรือซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
สำหรับทีมงานที่จะนำนาวาให้ขับเคลื่อนไปได้อย่างไม่ติดขัดก็คือ
นอกจากจะ ไฟไหม้
ทีมงานแผนกช่างกล ซึ่งมีต้นกลเป็นหัวหน้าแผนกและมีรองต้นกล นายช่างกล และสรั่งกลเป็นนายทหารในแผนก นายทหารทั้ง4ตำแหน่งนี้ มีหน้าที่ในการดูแลเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนเรือระบบไฟฟ้าและระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดของเรือ เช่นระบบเครื่องปรับอากาศระบบน้ำชำระล้าง ระบบน้ำจืดให้สามารถทำงานได้ ถ้าหากมีอุปกรณ์ใดชำรุดก็จะต้องแก้ไขให้ใช้งานได้โดยเร็ว
ต่อครับ
นอกจากนี้ในเวลาที่เกิดความเสียหายขึ้นกับเรือ ต้นกล ก็จะต้องเป็นผู้วางแผนและอำนวยการในการแก้ไขสถานการณ์นั้นๆเช่นไฟไหม้และน้ำเข้าเรือเป็นต้น เรือหลวงแต่ละลำจะมีนายทหารผู้ที่มีประสบการณ์กับเรือลำนั้นมาอย่างโชคโชน เรียกได้ว่ารู้จักน็อตทุกตัวและเชือกทุกเส้นในเรือลำนั้น ซึ่งก็คือสรั่งทั้งหลาย ได้แก่ สรั่งเรือ ผู้รับผิดชอบงานทางด้านการเรือ การเตรียมเชือกรอก กว้านสมอ การชักหย่อนเรือยนต์ สรั่งปืน ผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการเตรียมปืน การทำความสะอาดและบำรุงรักษาปืนทุกกระบอกในเรือ
ไอเสียของ A4 กับ B4
สรั่งกลผู้มีความรอบรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรกลต่างๆภายในเรือเป็นอย่างดี และดูแลรับผิดชอบความสะอาดของห้องเครื่องจักรต่างๆให้สะอาดเอี่ยม ในเรือที่เดินทางไกลไปต่างประเทศหรือออกเรือในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ก็จะมีนายแพทย์ประจำไปกับเรือด้วยเพื่อให้การรักษากำลังพลประจำเรือและผู้ประสบภัย ดังเช่นในกรณีที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้ออกเรือไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุและน้ำท่วมหลายครั้ง ก็จะมีนายแพทย์ประจำไปกับเรือทุกครั้ง
ก็เดี๋ยวกินยาต่อนะนอนพักสัก2 วันนะครับ
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีนายทหารอีกหลายๆตำแหน่งที่มีเฉพาะในเรือบางประเภทเท่านั้น เช่น นายทหารอุตุนิยมวิทยา นายทหารควบคุมการบินสกัดกั้น นายทหารป้องกันความเสียหาย นายทหารสงครามอิเล็กทรอนิกส์ นายทหารส่งกำลังบำรุงเป็นต้น เรือหลวงแห่งราชนาวีเมื่อออกทะเลไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง จะขึ้นอยู่กับกำลังพลทั้งหมดภายในเรือ ทุกคน จะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อให้นาวานั้นสามารถทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วง และสามารถเดินทางกลับมาได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นตำแหน่งทุกตำแหน่งจึงมีความสำคัญไม่มากไม่น้อยไปกว่ากัน
ค่ะเรือหลวงก็ยังคงออกเดินเรือเพื่อพาเหล่าทหารเรือไปปฏิบัติภารกิจในท้องทะเลกันต่อไป ท่านผู้ชมคงพอจะได้รับทราบถึงตำแหน่งหน้าที่ต่างๆของพวกเขาแล้วนะคะและเรายังมีเรื่องราวรายละเอียดมุมชีวิตอื่นๆที่น่าสนใจ ซึ่งจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ